คุณสมบัติเมทนีอย่างนี้แท้ สุดจะแก้ให้ฟื้นคืนสังขาร มัจจุราชโหดร้ายไม่รู้การ ด่วนพรากท่านจากพวกเรา เศร้าอาลัย ในส่วนแห่งนัยยะที่แปลว่าอยู่นั้น หมายความว่าแม้ท่านจะจากไป แต่ก็เป็นการจากไป โดยธรรมชาติแห่งสังขาร ที่มีอุบัติขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ในท่ามกลาง และก็แตกสลายไปในที่สุด สรรพสัตว์สิ้นสุดที่วิบัติสรรพสิ่งสิ้นสุดที่วิบัติ สรรพสัตว์สิ้นสุดที่ความตาย แต่ว่า สิ่งที่ไม่ตายตามไปด้วย ไม่แตกดับย่อยยับตามไปด้วย ก็ได้แก่คุณประโยชน์คุณความดี บทบาทลีลาชีวิตที่ได้แสดงไว้เป็นที่ประทับใจ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรับรองเอาไว้ว่ารูปังชิรติมัจจานัง นามะโคตังนะชิรติ อันดีชั่วตัวตายเมื่อภายหลัง ชื่อก็ยังเป็นอยู่มิรู้หาย อีกบทหนึ่ง ท่านแสดงเอาไว้ว่า อันความดีที่ทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลบหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหายจากสายใจ เพราะฉะนั้นในพิธีบำเพ็ญกุศลศพ ต่อท่านผู้เป็นปุพพการีหรือปูชนียบุคคล จึงเป็นการประกาศกตัญญู บูชา และอาลัยให้เป็นที่ปรากฏ นายสมบัติเมทนี เป็นผู้มีดีในชีวิตแบบครบวงจร คำว่าดีครบวงจรได้แก่ดีครบสามดี คือมาดีอยู่ดี แล้วก็ไปดี ต้องในบทกวีที่ว่ามาให้ดีมีธรรมประจำจิต ดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่ ไปให้ดีมีธรรมเข้าค้ำชู ดีจะอยู่แทนซากที่จากไป ขยายความอีกชั้นหนึ่งว่าที่ว่ามาดีอยู่ดีและไปดีนั้น คือท่านอุบัติมาดีเพราะมีบุญ ท่านดำรงอยู่ดีอย่างมีคุณ แล้วท่านก็จากไปดีเพราะมีคุณ อุบัติมาดีเพราะมีบุญด้วยอำนาจแห่งปุพเพกตปุญญาตา บุญเก่ากุศลก่อนที่ได้สร้างสมอบรมไว้แต่ปุเรชาติ ส่งเสริมสนับสนุนให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้เกิดในตระกูลที่บิดามารดาเป็นสัมมาทิฏฐิ ได้ ภรรยาที่ดีได้กุลบุตรกุลธิดาที่ดีได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี อย่างนี้เรียกว่าบุญนำพาวาสนานำส่ง เมื่ออุบัติมาดีเพราะมีบุญแล้ว ก็ดำรงอยู่ดีอย่างมีคุณ ด้วยอำนาจแห่งอัตตจริยาการบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม และอัตตสัมมาปณิธิ การดำรงตนไว้ในฐานะภาวะที่ชอบ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเป็นบุคคลต้นแบบ ทั้งแบบแผนแบบอย่างและแบบฉบับอันดีงามให้แก่วงการและครอบครัว คุณประโยชน์และคุณความดีทำให้ชีวิตมีสง่า มีค่าในสายตาของชาวโลก ท่านจึงกล่าวว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานอยู่ที่การกระทำ ค่าของการกระทำอยู่ที่ทำดี ค่าของการทำดีอยู่ที่มีศีลธรรม นายสมบัติเมทะนี เป็นผู้มีคุณสมบัติ ในชีวิต คุณสมบัตินั้น เป็นไปตามนามของท่าน สมบัติแปลว่าถึงพร้อมแปลว่าเพียบพร้อมไม่ขาดตกบกพร่อง ท่านมีสมบัติอะไรบ้าง หนึ่งรูปสมบัติ มีบุคลิกภาพที่ดี สองสัทธสมบัติ เป็นผู้มีเสียงที่ดีเสียงมีเสน่ห์ สามจริยาสมบัติ มีความประพฤติปฏิบัติที่ดี และสี่มีธรรมสมบัติ มีคุณธรรมประจำใจความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเสียสละ ความถึงพร้อมหรือที่เรียกว่าสมบัติตามนามของท่าน ทำให้ชีวิตของท่านถูกลิขิต ให้เป็นบุคคลของโลก เป็นบุคคลของสังคม เป็นผู้ให้ความบันเทิง ให้ความสุขแก่ชาวโลก ในฐานะนักแสดงในฐานะดาราประชานิยม เป็นพระเอกตลอดกาล หนังสือกินเนสบุ๊ก ได้จารึก บันทึกเกียรติประวัติของท่านไว้ว่า เป็นนักแสดงที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์มากที่สุดในโลก ถึงหกร้อยสิบเจ็ดเรื่อง เกียรติคุณของท่านจึงปรากฏ เกียรติยศของท่านจึงลือชา ได้รับ รางวัลพระราชทาน พระสุรัสวดีในฐานะ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม รางวัลพระราชทานพระสุพรรณหงส์ ได้รับยกย่อง ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นับว่า ล้วนเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติทั้งสิ้น สัพพกัลยาณกรรมทั้งปวง ส่งเสริมสนับสนุน ให้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่ง ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่ง เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เป็นตราประทับรับประกันความเป็นบุคคลคุณภาพ ในวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงนี้ เมื่อท่านอุบัติมาดีเพราะมีบุญ ท่านดำรงอยู่ดีอย่างมีคุณแล้ว ที่สุดก็ทำให้ท่านจากไปดีเพราะมีทุน คำว่าทุนในที่นี้คือบุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านได้สร้างสมอบรมของท่านไว้ส่วนหนึ่ง เรียกว่าต้นทุน ครอบครัว ได้บำเพ็ญอุทิศไปให้โดยลำดับ จนกระทั่งถึงที่สุดได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ในการบำเพ็ญกุศลพระราชทาน อย่างนี้เรียกว่าสมทบทุน ทุกท่าน ที่ได้มาในงานบำเพ็ญกุศลใน วาระสุดท้ายนี้ จึงได้ประสบพบทั้งคุณธรรม อันได้แก่ความดี และสัจธรรมอันได้แก่ความจริงของชีวิต นายสมบัติเมทะนี อุบัติมาเป็นตัวละครเอกของโลก ส่วนโลกที่อยู่อาศัย เป็นประดุจโรงละครโรงใหญ่ สำหรับที่จะแสดงบทบาท เมื่อแสดงจบสิ้นหมดบทบาทลีลาที่ได้รับมอบหมายแล้ว ก็ต้องอำลาจากไป อันโลกนี้เหมือนโรงละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างร่ายรำทำทีท่าตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีร้างมีรักมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลา ถามว่าลาไปไหน ก็ลาเหมือนที่ นายสมบัติเมทะนี ลาให้ทุกๆท่านได้ประจักษ์อยู่ในขณะนี้ อันความดีที่ทำไว้กับใครนั้น ท่านบอกว่าไม่มีวันลบหายในภายหน้า ความดีก็คล้ายกับแสงเทียน เปลวเทียนละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมาลายไปเหลือสิ่งไรไว้ทดแทน เทียนนั้นแสงดีที่ไส้ พันไม้ชั่วดีที่ผล คุณค่าแห่งความเป็นคน ส่งตนด้วยผลผลิตงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำค่าของการกระทำอยู่ที่ทำดี ต้องด้วยวลีที่ว่าเกิดเป็นคนต้องสร้างตนให้มีดี เกิดมาทั้งทีต้องสร้างดีให้ติดตน แล้วจะเป็นบุคคลคุณภาพที่ยามอยู่ก็จะมีคนรัก ยามจากก็จะมีคนอาลัย ยามอยู่จะมีผู้ประถาก ยามจากจะมีผู้ประถม ยามอยู่มีผู้เลี้ยงกาย ยามตายมีผู้เลี้ยงวิญญาณ ดังนายสมบัติเมทะนี อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และอดีตศิลปินแห่งชาติ ได้แสดงบทบาทลีลาชีวิตในข้อนี้ ให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว อิมินากตะทักขินานุปทานเนนะ ขออำนาจพระราชกุศลทักษิณานุประทานกิจ อันสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ในการบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพ แด่นายสมบัติเมทะนีนวารณี ขอจงเป็นตบะเดชะพระวะปัจจัย ส่งเสริมสนับสนุนให้ดวงวิญญาณของท่าน จงได้ประสบแต่ทิพยสุขทิพยสมบัติ ในสมในสัมปรายภพ ให้สมดังเจตนาปรารภ สมพระราชประสงค์จงทุกประการ รับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในอนุสรณียกถาพรรณนาถึงเรื่องคุณสมบัติสี่คืออนุสาวรีย์แห่งชีวิต รับพระราชทานถวายวิสัชนามาสมสมัยได้เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ขอถวายพระพร อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ จรณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสตัมมสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะ โตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ ปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยา
ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยปากินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญา
เอตัง
โลกัสสะติปาหุงสหัสมปินิมิตสานุ
ตังตัง
ปริเมฆรังอุทิตโกรสเสนมารังตานาทิตามวิธินา
ทิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเร
ธรรมปิโย
จิตสาปราติโกรัมปนาลวัตมาธรรมตาตยาคังคันติ อวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
มา